อีกหนึ่งโครงการดีๆจากกรมประมงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวที่จะมาช่วยค่ะพี่น้องชาวประมงเนี่ยให้สามารถทุ่นแรงแล้วก็ลดการใช้กำลังของลูกเรือชาวประมงได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮค่ะ
กรมประมงนะคะก็จับมือกับซิปเด็กค่ะแนะนำเรือฝึกปลาลังนะคะเรือฝึกประมงอเนกประสงค์ค่ะลดต้นทุนแรงงานเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกเรือค่ะ นายสมชวนนะคะรัตนมังคลานนท์ค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็คณะนะคะร่วมชมการสาธิตแล้วก็สังเกตการการทำประมงด้วยเรือฝึกปลาลังค่ะณท่าเทียบเรือประมงศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยมีนางมาลินีสมิทฤทธีนะคะเลขาธิการแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ด้านรักษาราชการแทนอธิบดีกรมประมงนะคะก็ได้เปิดเผยว่าการเยี่ยมชมเรือฝึกปลาลังในครั้งนี้เนี่ยได้รับชมการสาธิตการใช้เครื่องมือช่วยทำการประมงอวนลากอวนลอยแล้วก็ลอบโดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการปล่อยอวนไปจนถึงการเก็บแล้วก็การกู้อวนด้วยเครื่องมือทุ่นแรงค่ะเป็นระบบไฮดรอลิกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือช่วยทำการประมงประเภทอื่นๆรวมไปถึงค่ะการมีพื้นที่ที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัยสำหรับแรงงานแล้วก็ลูกเรือแสดงให้เห็นถึงศักยภาพรอบด้านทางกรมประมงนะคะก็หวังค่ะว่าเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือระหว่างกรมประมงแล้วก็ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะผ่านเรือฝึกปลาลังนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาวประมงค่ะให้สามารถใช้เรือฝึกปลาลังเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นแนวคิดนะคะโดยในอนาคตเนี่ยซีฟเด็กเนี่ยมีโครงการเพื่อสาธิตการทำประมงโดยเรือประมงต้นแบบแบบนี้เนี่ยนะคะให้กับชาวประมงในจังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดตราดในช่วงเดือนมกราคมปีหกห้าเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับเรือประมงของตนเองได้อย่างเหมาะสม ซึ่งตรงนี้เองค่ะจะช่วยลดต้นทุนนะคะด้านแรงงานเชื้อเพลิงแล้วก็รักษาคุณภาพของสัตว์น้ำบนเรือประมงส่งผลให้การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำที่จับได้เนี่ยอย่างคุ้มค่าต่อไปค่ะ
ค่ะ
ทางนี้ค่ะเรือฝึกปลาลังนะคะเดิมก็เป็นเรือประมงอวนล้อมจับนะคะแล้วก็ได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นเรือฝึกประมงอวนลากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยงบประมาณสนับสนุนจากกรมประมงแล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นค่ะภายใต้งบประมาณของ Japanese Trust Fund ค่ะในหัวข้อโครงการ Responsible Fishing Technology and Practice นะคะให้เป็นเรือฝึกประมงตัวอย่างในการพัฒนาปรับปรุงเครื่องมือทำประมงเพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุนค่ะให้กับการประกอบอาชีพแล้วก็ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสมแล้วก็จะใช้พลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยคุ้มค่าลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็แหล่งทำประมงรวมถึงภาวะโลกร้อนอีกด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีเป้าหมายสำคัญค่ะในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ แล้วก็สุขอนามัยที่ดีให้กับลูกเรือบนเรือประมง เสริมสร้างความปลอดภัยในการทำงานนะคะในท้องทะเล แล้วก็ส่งเสริมและให้ความสำคัญในด้านการเก็บรักษาคุณภาพสัตว์น้ำบนเรือประมงอีกด้วย ทั้งแบบที่เป็นแบบสด แล้วก็แบบที่มีชีวิตอย่างถูกสุขลักษณะ
อือหือ ค่ะ
เพื่อให้สัตว์น้ำที่จับได้เนี่ยนะคะสามารถที่จะคงความสด ลดการสูญเสียขายได้ราคาดี แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะติดตามข้อมูลเรือฝึกปลาลัง สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เรือปลาลังนะคะซีฟเด็กซึ่งทางศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นช่องทางค่ะในการสื่อสาร แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ที่สนใจ เพื่อให้เกิดการพัฒนาความรู้ แล้วก็เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าต่อไปค่ะ